กระชายขาวคืออะไร กินแล้วดีจริงหรือไม่ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันโควิดยังไง วันนี้คุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ กระชายนะคะ ตอนนี้ได้รับความสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะสนใจว่าจะช่วยในการดูแลรักษาโควิดได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ กลับมาที่ว่ากระชายนั้นนะคะ ถ้าในทางแพทย์แผนไทยเนี่ย เขาจะถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน สมุนไพรฤทธิ์ร้อนคืออะไรคะ คือในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ ก็จะมีการไหลเวียนของธาตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟนะคะ คราวนี้ค่ะ การไหลเวียนของพลังงานในร่างกายเนี่ย ถ้ามีการติดขัดนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้น สำหรับกระชายเนี่ย ถ้าง่ายๆสั้นๆก็คือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์ร้อนก็คือว่าช่วยในการไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน สมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็คืออะไรที่กินเข้าไปแล้วรู้สึกร้อน รู้สึกวูบวาบ ไม่ว่าจะเป็นขิง ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดงเป็นต้นเนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็มีคนนะคะนำมาวิจัย แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่ายังอยู่ในช่วงกระบวนการวิจัยด้วย ถึงกระนั้นก็ตามค่ะในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะคะ จากการที่กระชายเนี่ยเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ก็แนะนำให้เอามาประยุกต์ใช้ในการดูแลตัวเองกันก่อน แต่กลับมาอีกแหละที่งานวิจัยที่กำลังวิจัยอยู่นั้นนะคะเขาพบว่ามีสารสำคัญคือแพนดูราทิน A แพนดูราทิน A นะคะ จะมีส่วนในการช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัส เมื่อไวรัสนั้นเข้าสู่เซลล์แล้ว ตรงจุดนี้นี่เองค่ะ ก็เลยมีสมมติฐานว่าถ้าเราสามารถนำกระชายเนี่ยมารับประทานเนี่ย แล้วเรามีการติดเชื้อไวรัสโควิดเข้าไปเนี่ย มันน่าจะมีส่วนช่วยนะ ที่จะทำให้ยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสได้เนาะต้องบอกก่อนค่ะว่างานวิจัยกำลังดำเนินไปนะคะ ในทางยา แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อกลับมาถึงศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ย เรามีการใช้กระชายในฐานะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนในการดูแลร่างกายเรามายาวนานแล้ว ดังนั้นตอนนี้ณปัจจุบันนี้การรับประทานกระชายเนี่ย ก็เลยแนะนำว่าขอให้รับประทานในรูปแบบอาหารให้เป็นอาหาร หรือว่าถ้าจะคั้นมาเป็นน้ำรับประทานนะคะ น้ำดื่มออกมาเนี่ย น้ำกระชายเนี่ย ก็ควรจะต้องมีสารสำคัญ ซึ่งสารสำคัญที่อยู่ในกระชายนั้นจะอยู่ที่บริเวณเปลือกและก็แก่นของกระชาย ก็จะอยู่ที่เปลือกและแก่นของกระชายค่ะ ถ้าเราอยากจะกินกระชาย กินน้ำกระชายทำยังไงดี สรุปในสรุปก็คือว่าถ้าจะกินเป็นลักษณะเหมือนกับน้ำคั้นออกมา ก็ต้องมีทั้งเปลือกและแก่นด้วย เอาล่ะ ยกตัวอย่างค่ะ พอดีว่าหมอดาวเนี่ยมีพี่ใจดีนะคะ เขาเอาน้ำกระชายมาฝากนะคะ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ อันนี้คือเขาเอามาฝาก หมอดาวไม่ได้รู้จักเจ้าของเขาเลยนะ เขาก็จะคั้นออกมา แล้วก็สังเกตนะคะ ตรงก้นขวดเขานะคะ ก็จะมีเนี่ยขาวๆอยู่ ก็จะเป็นตัว ที่หมอดาวบอกไปนะคะว่าจะต้องมีส่วนของเปลือกส่วนของแก่นด้วยไม่ใช่แค่น้ำติ่งๆน้ำใสๆไม่ใช่เนาะแล้วก็ปริมาณที่แนะนำที่รับประทานเป็นน้ำกระชายคั้นกันในตอนนี้ก็คือวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 250 ml นะคะมิลลิลิตรเนาะก็ลองไปหากันดูค่ะจะรับประทานแบบที่มีคั้นแล้วก็มาจัดจำหน่ายหรือว่าจะทำกันเองก็ได้แต่ที่สำคัญจะต้องมีทั้งเปลือกและก็ทั้งแก่นของกระชายนะคะและสุดท้ายท้ายสุดค่ะอย่าลืมการดูแลในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการนอนการขับถ่ายการออกกำลังกายการป้องกันส่วนบุคคลสำหรับเรื่องของโควิดด้วยวันนี้คุณหมอพริตตี้ไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะบ๊ายบายค่ะ